ครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับมีรถสวยๆเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ ข้างหน้าของเรานะครับเป็น Mazda2 นะครับ 1.5 4 ประตูนะครับเกียร์ออโต้รถบ้านมือเดียวนะครับปี 2013 ครับผม ไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะครับผมใครที่หาไว้ใช้งานนะครับพามาชมพร้อมๆกันนะครับผมแสนกว่าบาทครับผม ผมพามาชมรอบนอกก่อนนะครับ เป็น รถบ้านมือเดียวนะครับ เจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงนะครับ สภาพโดยรวมรถสวยนะครับผม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับตรงนี้การันตีได้เลยนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ คันนี้ก็ขับมาจากกรุงเทพนะครับผม ครับเดินทางไกลได้สบายนะครับ เครื่องช่วงล่างดีนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 1,500 นะครับ103 แรงม้านะครับเกียร์ออโต้นะครับ สภาพเดิมๆนะครับจากเจ้าของเดิมเลยนะครับผม ติดฟิล์มมารอบคันแล้วนะครับกันสาดด้วยนะครับ รถโดยรวมถือว่าโอเคนะครับข้างนอก มาดูภายในนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับ อาจจะมีคราบเปื้อนเล็กน้อยนะครับผม นะฮะ คันนี้ไมล์แค่70,000 กิโลนะครับ 70,000 กิโล ล่าสุดก็เข้าศูนย์มานะครับผมเช็คตามระยะนะครับ มีแอร์แบ็กนะครับคนขับนะครับ แอร์แบ็กคู่นะครับโทษนะครับ แอร์แบ็กคู่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านหลังนะครับแล้วก็ห้องเครื่องก่อนนะครับเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ชมนะครับ มาดูหัวน็อตกันนะครับ หัวน็อตเดิมนะครับผมนี่ฮะ ตรงนี้การันตีนะครับว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับตรงนี้การันตีได้เลยนะครับ ครับเนี่ย พาช่างมาดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะดูเปิด ดูเม็ดอาร์คให้ดูเป็นตัวอย่างสักบานนะฮะ ครับนะครับนะฮะ ครับเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับนะฮะ โอเคนะครับผมเบื้องต้นนะฮะโดยรวมถือว่า เดิมนะครับ ไมล์น้อยด้วยนะฮะได้เป็นรถประวัติดีนะฮะรถมือเดียวด้วยนะครับ แสนกว่าบาทนะครับ นะฮะ ไปชมเลยนะฮะ เดี๋ยวมาแวะตรงยางก่อนครับ ยางนะครับได้ยางมิชลินนะครับผมทั้ง4เส้นนะครับดอกเยอะมากนะครับ185 55 15นะครับขอบ15แม็กเดิมโรงงานนะครับ ครับปียางก็ปี2021นะครับ เดี๋ยวผมพามาชม ด้านหลังนะครับ หลังเดิมนะครับนะฮะ หัวน็อตเดิมนะครับเนี่ย ดูพร้อมๆกันนะครับ ครับ ยางอะไรแม่แรงครับต่างๆครับอยู่ครบนะครับ ก็จะมีริ้วรอยบ้างนะครับตามการใช้งานนะครับ เดี๋ยวมาชม เดี๋ยวข้างหน้านะ ภาษีหมดเดือนมีนาครับปี667นะครับ ครับใช้ได้ยาวๆเลยนะ เดี๋ยวชม โอเคนะครับ ขออนุญาตคำฝากระโปรงนะฮะ นี่ฮะดูห้องเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับตรงแก้มนะครับเดิมนะฮะเนี่ย ของรถไม่มีถอดขยับนะครับนี่ฮะเดิมฮะชิ้นเดิม มาดูฝั่งนี้นะครับ ครับเดิมๆนะครับเนี่ยมาดูตรง เครื่องนะครับเนี่ยฮะ แห้งดีนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ด้วยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับ ฟังเสียงนะครับ มาดูรอบเครื่องนะครับ อันนี้ สตาร์ทเครื่องนะครับเปิดแอร์ ครับ แอร์เย็นนะครับผม ครับ ก็โดยรวมถือว่า รถดีนะครับผมครับรถดีเลยครับผม ราคานะครับ คันนี้ขายเงินสดที่ 179,000 บาทนะครับก็ราคาเงินสดก็ต่อรองได้นะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามาพูดคุยกันนะครับผมครับ วันนี้นะครับก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ